คงจะขออนุญาตท่านผู้เกียรตินะครับหลังจากที่ลอยกระทงเสร็จนะครับเราจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาลอยกระทงทีหลัง ขอบคุณทุกกำลังใจตอนนี้ขอบคุณกับสิ่งที่ดีงาม ตลอดชีวิตตลอดชาติสาธุ ช่วงนี้ผมขออนุญาตนะครับ ให้เข้าสู่พิธีการก่อนครับ ขอบคุณคุณพี่วิสิต เกษาบุตร รู้จักกันดี ทางมิวสิกนะครับ และ ลูกพ่อขุนภาพยนตร์ ลูกพ่อขุนภาพยนตร์ใช่ไหม แม่กลัวจะเข้าใจผิดนะปีนี้ไม่เอาหนังมาฉลองสามวันสามคืน ขบวนกำลังนำเข้ามานะครับมีขบวนตุง สวยงาม ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับในปีนี้จารึกไว้ เป็นไงผู้ใหญ่ประมวลชัยสมใส ภูมิใจเนาะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจ แต่ที่ดีใจออกหน้าออกตาร้อยตรีสิริกินอยู่ที่ปกไม้ปกมือนะ สาวงามที่เราจัดสรรมานะครับในวันนี้ ถือกระทงมาเพื่อที่จะ ให้ประธานและผู้มีเกียรติได้ลอยกัน เมีย บัว ซ้อมมาเป็นอย่างดีท่านกำนันสุวัสดิ์ ซ้อมมาเป็นอย่างดี สวยงาม ไม่มีที่ติ จะมีที่ติอยู่อย่างเดียวว่า ทำไมทำได้ดีจังเลย นั่นคือข้อตินะ โอ้ย หัวหน้าทีมไม่ใช่ใครที่ไหน ท่านผอ.ชาติชัยจันทร์คำ อัมพรเนาะ
ตอนไหนกระเตตึงแม่มันยก
พี่น้องบานี่จัดให้ตามคำขอแล้วครับเสียงกลองเสียงสาบ
โอ้ยอยากลุกขึ้นมาพูดเหลือเกินนะครับ คุณพ่อกำนันฉลองบัวพนมอย่าเพิ่งลุกเต้นนะ สงบจิตใจไว้ก่อนนะพี่ เดี๋ยวพุ่มกับลองดูนะถ้าจบสุดท้าย คุณหมออภร จะโดดน้ำเหมือนที่ผมคิดไว้เลย เนี่ย ประธานยังปรบมือตามมาคิดดู เยี่ยม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะซ้อมมาเป็นปีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณกับความตั้งใจจริงที่จะสืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม ให้กับพี่น้อง ทั่วโลกได้รับชมนะ เยี่ยม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ แม่ผู้จัดครับ จัดต่ออีกสักสามวัน ภาพแห่งความงดงามภาพแห่งความทรงจำเกิดขึ้นณที่ตรงนี้ ขออโหสิกรรมนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ล่วงเกินต่อพระแม่คงคานะครับ นี่ เราจะชมท่าสุดท้าย คุณหมออภรจะกระโดดน้ำให้ดูนะครับ ขอบคุณทนายเปรมนะครับแอบเชียร์อยู่ด้านหลังคุณหมออภร หลังจากที่เราเสร็จคุณหมออภรโดดน้ำนางรำก็จะกระโดดตามนะครับ เราจะไปไหว้ออกไปโน่นนะครับหน้าเวที ใช่ครับท่านี้นะครับ ถ้าปัดออกนี่คือปัดทุกโศกโรคภัยออกไป ดีออกไปออกไปนะครับ ถ้าคนโบราณก็จะบอกว่าหายกวาดหนี ดีนี่กวาดใส่ ดีนี่เอาเข้ามาใส่ตัวเอง หายนี่คือกวาดออกไปแล้ว ปรบมือเป็นจังหวะอีกนะท่านประธานพิธีท่านโอเล่นะครับสสจากรัฐตัวช่วย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ เลือดเนื้อเนื้อไขพี่น้องบ้านหวายของเรานี่แหละ ตัดเลยนะผมว่า เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติ ขอบคุณ ได้ยินแค่เสียงผมก็พอแล้วภาพไม่เป็นไร <laughs> เน้นที่ประธานนะครับ กับทางผู้แสดง โอเคมินิงานแล้วนะครับ ผู้กำกับเราไม่มีหรอกนะครับเพราะเราตกเฟรมอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลบทิ้ง <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้แสดงนะครับในวันนี้ พวกคุณหมอแดงนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับคุณหมอแดงครับชื่นชมความรู้สึกเนาะเป็นไงบ้าง ร้อยปีสิริกินยืนนี้ยิ้ม รอไว้เลยว่าการแสดงชุดเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะว่ากัน <laughs> โอ้ผมได้เจอเพื่อนผมแล้วนะครับ คุณนิดนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ
สุนิสา
สุนิสาจากนิดนะครับเรียนกันมาตั้งแต่มศนะครับ ตั้ง และลูกเขย เราจะประสานเวทีนะครับดนตรี เบาๆเสียงสักครู่หนึ่งเพราะว่าเราจะได้เข้าสู่ จบ จบแล้ว ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่ง ครับผมขอบคุณครับ ขอเชิญครับทีมงานครับมามามา พร้อมแล้วนะครับช่วงนี้ผมขออนุญาต การที่พร้อมแล้ว เรียนเชิญครับมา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 ท่านปลัด คณะทีมงาน
กราบเรียนพร้อมแล้วผมขอการเชิญท่านได้กล่าวต่อครับขอบคุณครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวอำเภอหล่มสักทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับที่พูดว่าอำเภอหล่มสักเนี่ย ผมเห็นหน้าเห็นตาแล้วไม่ใช่เฉพาะตำบลบ้านหวายนะครับ มีหลายๆตำบลนะครับ เพราะว่า งานไหลเรือไฟที่บ้านล่องบง ของตำบลบ้านหวายของเรานะครับถือว่าตอนนี้ ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นงานระดับอำเภอแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้มาพูดเอาใจกันนะครับเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นที่ประจักษ์นะครับผมเนี่ยมาเป็นประธานทุกปีนะครับมาเป็นประธานทุกปีแล้วก็เห็นถึงการ พัฒนาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับของกิจกรรมงานไหลเรือไฟที่บ้านล่องบงของตำบลบ้านหวายของเราเนี่ยครับได้จัดได้ยิ่งใหญ่ ยิ่งยิ่งขึ้นทุกปีนะครับต้องขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางท่านกำนันนะครับท่านกำนันสุวัฒน์นะครับกำนันตำบลบ้านหวายหญิงแกร่ง ของ ตำบลบ้านหวายของเรานะครับท่านนายกสิริกินยืนนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายนะครับสุดที่เกิดเป็นคนบ้านหวายนะครับผมภูมิใจที่สุดนะครับ
ครับ
และอยากให้คนบ้านหวายคนบ้านติ้วคนบ้านโศกคนห้วยไร่ภูมิใจไปกับผมด้วยนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับถือว่า เป็นต้นกำเนิด ของประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นลูกหลานของพ่อขุนผาเมือง ซึ่งถือว่าเป็นเอ่อ เป็นผู้ที่มี บุญคุณเป็นผู้สร้างบ้านสร้างเมืองเราในฐานะที่เป็นลูกหลานนะครับเราต้องภูมิใจแล้วของโครงการนะครับ โครงการบายพาสน้ำเลี่ยงเมืองหล่มสักนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นจากฝั่งซ้ายแม่น้ำป่าสักก็คือบ้านแก่งยาวนะครับ เนี่ยครับ ทำมาบ้านโศกทำมาบ้านหวายนะครับทำมาในแนวคลองชลประทานนี่แหละครับ ทำยังไงครับทำให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ มีถนน วิ่งอยู่บนคลองนะครับ
ครับ
เวลาหน้าน้ำ เราสามารถที่จะผันน้ำจากแม่น้ำป่าสักเนี่ย
ครับ
มา ทางบายพาสน้ำตรงนี้หวายชาวตำบลใกล้เคียงชาวอำเภอหล่มสักที่วันนี้ได้ร่วมด้วยช่วยกัน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้นะครับก็ขอให้ ทุกท่านขอให้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สาธุ
ที่พวกเราชาวอำเภอหล่มสักชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เคารพรักนับถือนะครับ ขอจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้ เงินมีเงินมีทอง ไหลมามากเหมือนที่ปีนี้เรารับน้ำมากนี่แหละครับก็ขอให้โชคดีถูกหวยรางวัลใหญ่ทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุนะครับขอบคุณนะครับท่านสสจากรัฐผู้ช่วยสสเล่ของเรา ท่านก็จะได้ ลอยกระทงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับทุกโศกโรคภัยก็จะได้หายไป ผมขออนุญาตเรียนเชิญครับ เนี่ย เปิดเสร็จแล้วก็จะมีผู้โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปสู่สถานด้านหน้าเวที พันตำรวจเอกจิรพัฒน์ปานรัตน์ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านกำนันสุวัฒน์แสงออง พร้อมแล้วก็จะได้ลอยนะครับกระทงเพื่อความเป็นสิริมงคล คุณหมอติ๋มของเราก็จะได้ลอย เพื่อที่จะทุกโศกโรคภัยและ จะได้สิ่งที่ดีเป็นมงคลนะครับเกิดขึ้นกับตัวเรา คุณหมอแดงนะครับพร้อมด้วยนาง นพมาศเนาะ วันนี้นางนพมาศนะครับ พร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านได้ปล่อยได้เลยครับ สาธุขอเสียงปรบมือลอยไปแล้ว ผู้กำกับก็ลอยนะครับกำนันผู้ใหญ่ประมวลไทย สมใสนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ปล่อยโคมนะครับ จาก ปล่อยกระทงนะครับลอยไปแล้วก็จะปล่อยโคมไปเพื่อ ให้พบกับแสงสว่างในชีวิตตลอดไป เดี๋ยวเชิญผู้กำกับมาแตะกัน จบจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่เวทีกลางนะครับ พบกับพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนั้น เราจะได้บรรเลงเสียงเพลงเพราะๆ รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของในเรื่องของลมนะครับฟ้าฝน เดี๋ยวช่วงต่อจากนี้ไปท่านประธานในพิธีท่านจักรรัตน์ผู้ช่วยจะได้ไปที่เวทีกลางนะครับ เพื่อที่จะไปพบกับพี่น้องไปนะครับพบแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคลในชีวิตของท่านตลอดไป ขอให้โชคดีโชคดีครับสาธุ สิ่งไหนไม่ดีก็คือสิ่งที่เราได้ลอยไปแล้วก็คือทุกโศกโรคภัยออกไปแล้ว ลมอาจจะแรงปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆไม่เป็นปัญหาขอให้ท่านตั้งใจที่เป็นเป็นบุญเป็นกุศล ลอยไปแล้วก็ถือว่า สิ่งที่ไม่ดีงามนี้
โหลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สาธุร่วมแสดงความยินดีกับทุกท่านแหละนะครับที่
โลโล
ได้ลอยกระทงกัน
โล test
เชิญครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้งานไหลเรือไฟ อ่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับทางบ้านล่องบงของเรานะโยมเนาะ